สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาบน Windows สิบเอ็ด นะครับ หรือเราจะเรียกว่าปุ่ม Grave Accent นะครับ หรือภาษาบ้านเราจะเรียกปุ่มตัวหนอนนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มสำหรับใช้เปลี่ยนภาษานะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่บนมุมซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ ติดกับเลขหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็สำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ให้เราไปที่ Start Menu ตรงนี้ครับ ไปที่ Setting นะครับ รูปฟันเฟือง อ่า มันจะมีเมนูให้เราขึ้นเลือกตรงนี้ครับ ให้เราเลือกไปที่ Time and Language นะครับ อ่า ต่อไปก็ทำการเพิ่มภาษาลงไปนะครับ ปกติแล้วมันจะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราทำการเพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะครับ โดยเข้าไปคลิกที่ Language and Region นะครับ ตัวนี้ป๊อปคลิกที่ปุ่ม Add Language นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเลือกภาษาไทยนะครับ ตัว T ตัว T T H A I ครับ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้ ไทย อ่ะ เจอแล้วนะครับ เลือกไปกด next ครับ Set install นะครับ อ่ะ ภาษาไทยก็จะติดตั้งลงเครื่องของเรานะครับ เราก็รอนะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ ให้รองรับปุ่มตัวหนอนนะครับ เราก็มาที่เมนู Setting ของเรานะครับ มาที่ Time and Language เหมือนเดิม จากนั้นมาที่รูปคีย์บอร์ดตรงนี้ครับ Typing นะครับ เพื่อไปตั้งค่าตัวหนอนนะครับ ให้สามารถสลับภาษาได้นะครับ ไปที่ Typing นะครับ เลือกที่เมนู Advanced Keyboard Setting นะครับ จากนั้นให้เราเลือก Input Language Hotkey ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป อ่า มันจะมีบอกว่าให้เราสลับตัวนี้ ตอนนี้คีย์บอร์ดของผมมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยที่เราทำการเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ ที่มากับการติดตั้ง Windows ค่าพื้นฐานของมันนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มตรงนี้ครับ Change Key Sequence นะครับ เลือกตรงนี้กัน ให้เราเลือก Between Input Language นะครับ แล้วค่อยกดปุ่ม Change Key Sequence นะครับ ปกติมันจะตั้งอยู่ตรงนี้ครับ Not Assign ตรงนี้ Switch Input Language นะครับ ปกติมันจะตั้งตรงนี้ ให้เราไปเลือกที่ ตัวนี้ครับ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มตัวหนอนนะครับ Grave Accent นะครับ ตัวหนอน กดโอเคไปนะครับ กด Apply ไปครับ แล้วก็กดออกไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนภาษาด้วยการกดปุ่มตัวหนอนได้แล้วนะครับ ผมจะลองพิมพ์นะครับ ภาษาไทยนะครับ อ่า ผมจะพิมพ์ อ่า ผมจะกดปุ่มตัวหนอนอีกรอบ อ่า เราก็จะได้ภาษานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ครับสำหรับคลิปการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาบน Windows สิบเอ็ด ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ